Millionaire Asset สวัสดีค่ะ บริษัทของเรานะคะมีการให้บริการทั้งหมด 3 รูปแบบหลักๆนะคะ เริ่มตั้งแต่การบริการที่ 1 ค่ะ คือการบริการทางด้านการเงินและการลงทุนค่ะ หากคุณเป็นมือใหม่ หรือมองหาที่ปรึกษาด้านการเงินและการลงทุนนะคะ สามารถก้าวเข้ามาขอคำปรึกษาที่ Millionaire Asset ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ บริการที่ 2 ที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้คือ การบริการทางด้านสินเชื่อค่ะ เท่านี้คุณมีปัญหาทางด้านสินเชื่อ และมองหาที่ปรึกษาที่ดีมองหาเราเลยค่ะ เพราะว่าเราช่วยในการให้ความรู้แก้ปัญหา แล้วก็วางแผนให้คุณอย่างครบวงจรทางด้านสินเชื่อเลยค่ะ ถัดมานะคะ การบริการที่ 3 ที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้คือ การบริการทางด้านการวางแผนธุรกิจค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องการมีธุรกิจ และอยากก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่มองหาที่ปรึกษาหรือต้องการเพื่อนคู่คิดที่เป็นครอบครัวเดียวกับคุณ และให้ความรู้เกี่ยวกับคุณนะคะ บริษัทของเรานะคะ ช่วยในการวางแผนให้ความรู้และเรามีประสบการณ์อย่างมากมายเลยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะ เป็นบริการของเราทั้งหมด เพียงแค่คุณมองหาที่ปรึกษาที่ดี นึกถึง Millionaire Asset นะคะ